สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 235 นะครับเป็นเรื่องผู้เช่าผิดสัญญาเช่าฟ้องขับไล่ได้ไหมนะครับก็อยากจะเขียนเรื่องการฟ้องขับไล่นะครับผู้เช่า นะครับมาเป็นเวลานานแล้วนะครับวันนี้ได้มีโอกาสที่จะ พูดนะครับ ให้กับแฟนคลับได้ฟังกันนะครับเพื่ออนาคตนะครับมีแฟนคลับทาง YouTube เนี่ยได้เข้ามาดูในวิดีโอนี้นะครับ ในการฟ้องขับไล่ผู้เช่าเนี่ยอันดับแรกนะครับต้องดูก่อนว่านะครับ มีสัญญาเช่าหรือไม่มีสัญญาเช่านะครับถ้ามีสัญญาเช่าต้องไปดูกันว่า ใครผิดสัญญาหรือครบกำหนดเวลาการเช่าหรือไม่ ตามกฎหมายแล้วเรื่องของการเช่าอสังหาริมทรัพย์ต้อง ลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดนะครับถึงจะฟ้องร้องบังคับคดีได้ ถ้าเช่าเกินกว่า3ปีนะครับจะต้องไปทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานที่คือกรมที่ดินนั่นเองแต่ถ้าเช่าไม่เกิน3ปีนะครับ ทำกันเองได้นะครับ ถ้าเป็นกรณีเช่าเกินกว่า3ปีล่ะนะครับกฎหมายบอกผลว่ายังไง กฎหมายบอกว่า ถ้าเช่าเกินกว่า3ปีนะครับถ้าไม่ได้ทำหนังสือจดทะเบียนเนี่ยจะฟ้องร้องได้เพียง3ปีหมายความว่าสิทธิและหน้าที่ของคู่สัญญาเช่าภายใน3ปีแรกมีอย่างไร จะไปยกไปต่อในปีที่4 5 6 7 8 9ไม่ได้นั่นเองนะครับเข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้แต่ว่าเราจะเข้าเรื่องวันนี้ก็คือ ผู้เช่าผิดสัญญาเช่าฟ้องขับไล่ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ จะต้องไปดูนะครับว่าการเช่านั้นครบกำหนดเวลาเช่าหรือไม่นะครับถ้าทำสัญญาเช่ากันมีกำหนดเวลา1ปีนะครับ สัญญาดังกล่าวนั้นย่อมสิ้นกำหนดเวลาโดยไม่ต้องบอกกล่าวหมายความว่าผู้เช่าจะต้องออกไปจากทรัพย์สินที่เช่าภายในกำหนดเวลา1ปีนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าการเช่าที่ นะครับไม่มีกำหนดเวลานะครับเช่นเช่ากันไปครบ1ปีแล้ว แต่มีการ ต่อกันไปเรื่อยๆ2ปีหรือ3ปีนะครับแต่สัญญาเช่าระบุไว้เพียงแค่1ปีแต่ผู้เช่ายังคงอยู่ต่อมา ดังนี้ตามกฎหมายเขาถือว่าอะไร ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา570เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าในเมื่อสิ้นกำหนดเวลาเช่าซึ่งได้ตกลงกันไว้นั้นถ้าผู้เช่ายังคงครองทรัพย์สินอยู่และผู้ให้เช่ารู้ความนั้นแล้วไม่ทักท้วงไซท่านได้ถือว่าคู่สัญญาเป็นอันได้ทำสัญญาใหม่ต่อไปไม่มีกำหนดเวลานั่นหมายความว่าสัญญาเช่าที่ท่านได้ทำกัน1ปีแรกเมื่อครบกำหนด1ปีแรกและปีที่2ปีที่3มันเป็นการทำสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดเวลา พอเป็นการทำสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดเวลา ในมาตรา 566 เขาเลยบอกต่อไปว่าอะไร เขาเลยบอกไปว่าถ้ากำหนดเวลาเช่านะไม่ปรากฏในความที่ตกลงกัน หรือไม่พึงสันนิษฐานได้ไซ ท่านว่าคู่สัญญาฝ่ายใดจะบอกเลิกสัญญาเช่าในขณะเมื่อสุดระยะเวลาอันเป็นกำหนดค่าเช่าก็ได้ทุกระยะ แต่ต้องบอกกล่าวแก่อีกฝ่ายหนึ่งให้รู้ตัวก่อนชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อย แต่ไม่จำต้องบอกกล่าวล่วงหน้ากว่า 2 เดือน นั่นหมายความว่า สัญญาเช่าที่ทำหลังจากครบกำหนดที่ตกลงกันสัญญาฉบับแรกก็คือ 1 ปี เป็นปีที่ 2 ปีที่ 3 เมื่อท่านจะบอกเลิกสัญญา ท่านจะต้องผู้ให้เช่าจะต้องมีหนังสือบอกกล่าวให้ผู้เช่าเนี่ยรู้ตัวก่อนชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่ง หมายความว่า ทำสัญญาเช่ากันนะครับ เดือน ปีที่ 1 ปีที่2นะครับ ปีที่ 2 อยากจะไล่ออกนะครับ ปีที่ 2 เดือนมกรานะครับ ยังไม่สามารถไล่ได้จะต้องทำหนังสือไปก่อนนะครับ เมื่อทำหนังสือแล้วจึงจะมีผลเป็นการเลิกสัญญาเช่าในเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่2นะครับ ซึ่งผู้ให้เช่ามีสิทธิ์ที่จะฟ้องขับไล่ นะครับ ผู้เช่าได้ ถ้าผู้ให้เช่าไม่มีหนังสือผลเป็นยังไง ก็ไม่มีอำนาจฟ้องนะครับศาลยกฟ้องเลย เพราะว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรา 566 ที่ต้องมีหนังสือบอกกล่าว ให้เขานะครับผู้เช่ารู้ตัวก่อนชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อยนั่นเองนะครับ ก็จบในตอนที่ 235 นะครับ ก็ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ